ครับ สวัสดีครับ นี่ผมวุฒิครับ ก็วันนี้พา เอฟ ซี มาชมแผงเดิมนะฮะ แผงของป้าปานีตพันไม้นี่ครับอ่าที่อ่าตรงนี้เขาจะอยู่อะไรนะ อ่าบ้านเออจำไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ของหนองคมบางคมบางที่ที่จันนะที่จันนะฮะ ก็ยังราคาเดิมนะฮะ ต้นละห้าสิบนะฮะ หลักสิบนะฮะ หลักสิบแต่ไม่ใช่สิบบาทนะครับ ต้นละห้าสิบฮะ เดี๋ยวผมจะลงหน้าเฟซว่าหลักสิบอีกเหมือนเดิมนะฮะ เอ่อจะทำให้ เอฟ ซี แบบเออจะได้เฮ้ยสิบบาทซื้อตั้งยี่สิบต้นส่งให้ทีอ่ะประมาณนั้นอีกแล้ว <laughs> หลักสิบก็คือห้าสิบบาทนะฮะถูกสุดแล้วไซส์ประมาณนี้แล้วแตกยอดอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ฮะอ่าเห็นไหมอันนี้อันนี้ของหลานเขาเห็นป้าว่าของหลานเขาจะไปปลูกเขาเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้แล้วยังไม่ได้ไปเอาเนี่ยสูงประมาณนี้แล้วแต่อันนี้เขาไม่ขายเขาจองไว้แล้วนะอันนี้ห้าสิบบาทที่เพื่อนผมก็มาเอาไปห้าร้อยต้นเหมือนกันเอาไปปลูกอยู่เอ่อแถวนี่ฮะเสียโดที่ทำโซลาร์เซลล์เอามาจองไว้ห้าหกร้อยต้นก็จะเอาไปปลูกที่ อะไรอ่ะเอ่อ แพร่แพร่นี่ฮะอ่ะป้าปานีตพันไม้นี่ นี่ครับเบอร์โทรติดต่อตามนี้นะฮะ add ไลน์ตามนี้ได้เลยนี่นะครับ add ไลน์ตามนี้เบอร์นี้นะครับเพียบเลยนะฮะ <laughs> เขาก็มี Facebook ด้วยมั้งอ่าปานีตพันไม้จันทบุรีนี่ฮะ ลองสอบถามดูนะผมบอกแล้วนะห้าสิบนะฮะห้าสิบเขาจะมีไซส์อะไรบ้างฮะก็จะมีเอ่อกระดุม เอ่อแต่กระดุมอย่าเพิ่งเอาหมดนะเดี๋ยวผมอด <laughs> ผมจองไว้ให้ป้าเขาเก็บไว้ สี่ห้าสิบต้นนะไอตัวกระดุมเพราะว่ากระดุมป้าเขาขายห้าสิบบาทเหมือนกันนี่ฮะแต่กลัวจะหมดอันนี้เป็นมูซันคิงนี่ฮะ มูซันคิงป้าขายต้นเท่าไหร่อ่ะ อ่ามูซันคิงร้อยเดียวเนี่ยฮะสนใจก็ลองดูได้เลยนี่นะร้อยเดียวนะฮะก็มีไม่เยอะปีนี้ป้าทำประมาณแปดหมื่น
จ่ายตังค์เลย
แปดหมื่นแปดหมื่นกว่าต้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอามาไปขาย
ป้าทำประมาณแปดหมื่นต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมัดจำป้าไว้ก่อนนะ
อ่านี่ฮะ นี่จ่ายสดเลยนี่ฮะ <laughs> อันนี้กิ่งอันนี้กิ่งกระโดงเหรอ
แปดอ่า
แต่รวมกระโดงกระโดงอยู่แถวนู้น
กระโดงก็ราคาเท่าเท่าเท่ากันไหมหรือว่า
เจ็ดสิบกระโดงเจ็ดสิบ
พอกระโดงเจ็ดสิบนะเอ้าทำไมกระโดงถูกคำฟ้า <laughs> กลายไปกันแล้วเอาละสนใจได้เลยนะตอนเมื่อก่อนกระโดงแพงนะตอนนี้กระโดงเจ็ดสิบนะอ่ามีอะไรให้ เพื่อนๆได้คิดนะกิ่งข้างดันแพงกว่ากระโดงเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะฮะคนเริ่มรู้และเริ่มเข้าใจแล้วว่ากิ่งกระโดงเนี่ยมันมีลูกยาก แล้วมันโตอย่างมันโตสวยอย่างเดียวแต่ตัวพวกเนี้ย พวกนักลงทุนหรือว่าพวกชาวสวนเนี่ยเขาจะปลูกกิ่งแทนกิ่งข้างกัน ไม่ต้องไปบอกว่ากิ่งกระเทยนะไม่มีนะกิ่งกระเทย มีแค่สองอย่างนี่แหละเออไม่ต้องไปสรรหาอะไรมาเพิ่มเติมแล้วมีแค่นี้แหละฮะไม่เดี๋ยวก็ทำมันเป็นการตลาดนะบอกได้เลยเป็นการตลาด แต่ที่ทำจริงๆคือกิ่งกระโดงกับกิ่งข้างเห็นไหมกระโดงมันจะเวียนอย่างนี้หน้าวันนี้กระโดงแค่เจ็ดสิบ กิ่งข้างร้อยหนึ่งสนใจสอบถามป้าได้เลยนะมีแค่แปดหมื่นต้นปีนี้ช้าหมดนะฮะที่ตราดนะก็ยังไงก็ลองดูขอป้าส่งไหม
ข้างห้าสิบนะไม่ใช่
เออกิ่งข้างห้าสิบอ๋อข้างห้าสิบเออผู้ผิด ข้างห้าสิบนะอ่า กระโดงเจ็ดสิบอ่าลองลองดูนะลองดูนะ อ๋อกระโดงมันยังแพงอยู่เหมือนเดิมฮะเจ็ดสิบอ่าลองลองดู
อ่าคัดเลยนะ เอานี่ก่อน นะ
อ่า
เอามูซันคิงอ่าพรุ่งนี้ครับวันนี้ค่าน้ำผมเลยนะ
อันนี้อะไร หมอนนี้หมอน
สองร้อยนะ
นี่ฮะนี่ฮะอ่าลองดูนะก็ยังไงก็ลองสอบถามป้าดูนะฮะ
ร้อย
เออโห ก็จะมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์เอ๊ะทำไมอันนี้หมอนของป้าใบแปลกๆนะ ป้าอันนี้หมอนเหรอ เออใบมันแลป้อมๆเนาะ ใบมันงามไปไหม <laughs> นี่ฮะ อันนี้หมอนนะฮะหมอนนะฮะ ก็พอดีวันนี้จะไปดูโซลาร์เซลล์ที่เอ่อ เอ่อที่นู่นติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่รีสอร์ทอยู่ที่ในอามจะเป็นบนเขาก็เลยแวะมาดูทุเรียนด้วยฮะเพราะว่าเพื่อนผมจะไป ติดรับติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่แพร่แล้วก็จะไปปลูกที่แพร่ด้วยนี่ฮะก็มาเอาพันธุ์ที่ตราดเนี่ยไอ้ที่ที่จันเนี่ยไปนี่ฮะสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ฮะก็จะมีชุด
เอาพรุ่งนี้ครับ
ชุดนู้นอีก
แล้วป้าก็เอากองไว้ผมอีกสามร้อย
อ่ามี มีชุดนู้นอีก
เป็นห้าร้อย
นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูนะ
ไม่รู้ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นป้า
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเอ่อตัว เอ่อหมอนหมอน อ่ากิ่งกิ่งข้างเอ่อพูดติดนะเราต้องขอโทษด้วยในในคลิปพูดพูดไปก่อน
กระโดงไม่อยากได้
อ่ากระโดงมันเจ็ดสิบแพงกว่ากันยี่สิบบาทกิ่งข้างห้าสิบสำหรับอ่าหมอน
อยากได้แบบนี้เนี่ยอยากได้เนี่ยแบบนี้เนี่ย
หมอน อ่าเอาไปเลี้ยงดิเอาไปเลี้ยงแป๊บเดียวก็ได้แล้ว เนี่ย
พอแล้วลองกองป้าห้าร้อย
เอาไปเอาไปเลี้ยงแป๊บเดียวก็พอละ <laughs> เนี่ย
เนี่ยใบตั้งมาเลยเนี่ยพูดรับถึงห้าร้อย
อ่ะ ไงก็ฝากอย่าลืมอ่ากดไลค์กดติดตามนะฮะนี่ฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งอ่าแผงของป้าที่ที่ทำเอ่อก็สามปีแล้วที่ผมมาเนี่ยก็ทำทุกปียังราคาเดิมแต่เมื่อก่อนอาจจะราคาสามสิบแต่ตอนนี้ก็คือราคา เอ่อก็ไม่ได้แพงกว่าตลาดทั่วไปเพราะตลาดทั่วไปยังแปดสิบร้อยของป้าขายห้าสิบยังราคาเดิมนะฮะก็สนใจก็ลองสอบถามดูนะครับนี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะแปดหมื่นกว่าต้นนะฮะปีนี้มีด้านหลังอีกนะแต่ผมไม่ได้ไปก็มีตรงนี้ให้ อ่ะยังไงก็ลองดูนะลองดูนะครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ